ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันนี้ผมมีเมนูใหม่แล้วครับ เป็นเมนูอีสานครับที่ผมก็ชอบนะครับลุงเด่นชอบมันเลยครับเป็นน้ำตกเนื้อนะครับ นี่ไม่ใช่หมูครับ แต่แฟนคลับคนไหนไม่ชอบเนื้อก็ผ่านได้นะครับ แต่ว่าลองดูกันติดตามครับ ถ้าเป็นหมูเป็นเนื้อทำเหมือนกันครับ เนื้อพวกนี้เนื้อติดมันครับ มันไม่เหนียวอร่อยดีครับ ก็เป็นสูตรอีสานนะครับ แต่ผมชอบเมนูนี้ ถ้าเขาขายทำข้างทางกรุงเทพก็เยอะครับ เป็นน้ำตกเนื้อนะครับ ใช้เนื้อครับ บางทีก็ใช้หมูครับแต่วันนี้ผมมีเนื้อผมก็เลยเอาเนื้อครับ ก็เอาเนื้อทุกอย่างเลยครับ เนื้อมันเท่านี้ครับ เนื้อนี่ไปย่างเลยครับ ก่อนจะย่างก็ใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นนะครับ ผมหมักนิดนึง เวลาชิมมันจะพอดีครับ เนื้อมันไม่จืดไปครับ ก็ใส่น้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดนึง หมักไว้สัก5 นาทีครับ ใช้มือเลยครับ ครับ ย่างไฟพอเป็นน้ำตกครับ น้ำตกเนื้อนะครับพูดผิดน้ำตกเนื้อครับ แล้วก็เครื่องปรุงเด่นรสนี้ครับ หอมแดงสะระแหน่ ผักแพรวผักไผ่ผักชีไปเรื่อยนี่ครับพวกผักชีฝรั่งครับ ต้นหอมนะครับ มาย่างไฟแล้วเดี๋ยวใส่ พอย่างมาไฟแบบพอดีพอดีของรสชาติมันคือไม่สุกเกิน แล้วก็มาซอยใส่มะนาวพริกป่นข้าวคั่วมันก็หอมๆครับ กินกับผักพวกนี้ครับ สารพัดชนิดของผักนะครับ ชิมไปอ่ะเดี๋ยวรอติดตามครับ ผมจะเอานี้ไปย่างนะครับรอสักหมักไว้สัก5 นาทีนะครับ ครับนี่ครับ ย่างพอเป็นน้ำตกนะครับ ย่างพอเป็นน้ำตกครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวจะไปซอยครับ ถึงเวลาชิมแล้วครับ เดี๋ยวไปซอยครับ ได้เนื้อมาก็เอามาหั่นนะครับ หั่นพอดีพอดีคำครับ มันหวานจริงครับหมักกับซอสไปนิดนึงก็จะมันจะหวานพอดีล้ำล้ำเลยครับ ของโปรดโรงเรียนนะครับ ชิมหน่อยมันเหนือมันไม่เหนียวครับเนื้อครับ ลองไปทำดูนะครับเอาไว้เนี่ยพอครับล้ำคล้ายกับเนื้อเสือร้องไห้ครับ มันจะมีเอ็นของมันนู้พอดีอร่อยมากเลยสุกเกินจะเหนียวนะครับตอนนี้พอดีครับเดี๋ยวลองดูติดตามดูตอนทำนะครับอร่อยครับเนี่ยครับเดี๋ยวรอดูนะครับ ครับ หั่นพอเป็นน้ำตกนะครับ แล้วก็เครื่องปรุงก็มีหอมแดงนะครับ แต่ผมซอยหมดแล้วครับ เดี๋ยวลองติดตามนะครับทำกันง่ายๆครับเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆก็อยากเห็นก็นี่ครับ ก็ใช้หอมแดงมะนาวผักพวกนี้ครับพริกป่นข้าวคั่วนะครับเดี๋ยวถึงเวลาทำนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ แต่ว่าอร่อยจริงถูกปากโรงเรียนมากครับเดี๋ยวพาทำดูครับ ครับ ก็มาถึงขั้นตอนการทำนะครับทำง่ายๆครับ พอเนื้อหั่นเสร็จโรงเรียนก็จะใส่เนี่ยครับน้ำซุปน้ำสต๊อกนะครับ ใส่ในไปเลยนะครับ พืช ก็ใส่ อาหารอีสานนะครับแซ่บๆข้าวคั่ว ครับ แล้วก็พริกป่น ครับ พริกป่นข้าวคั่ว เจอกันผสมกันมันก็ สุดยอดนะครับ หอมจริง พริกป่นข้าวคั่ว ครับ เดี๋ยวตืด ป่นข้าวคั่วเสร็จใส่หอมแดงซอยครับ หอมแดงซอย ใส่ผงชูรส ผงชูรสต้อง ครับผงชูรส แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มันดูต่ำเกินไป เดี๋ยวผมจะให้ดู น้ำปลาครับ จืด ก็ใส่น้ำมะนาวนะครับ กำลังหอมนะครับ ครับ ใส่น้ำมะนาวครับ มะนาวหนึ่งกลีบ ครับ เคล้าให้ทั่วเลยครับทีนี้ น้ำตกเนื้อครับ มะนาวเจอข้าวคั่วเจอพริกป่น จะเหลือหรือหอมชิมนิดนึง อร่อยอร่อย ใส่น้ำปลานิดนึงครับ เติมน้ำมะนาวอีกนิดนึง หอม มะนาวข้าวคั่วพริกป่นแล้วก็ เสร็จกระบวนการนะครับ ก็แค่ผมชิมดูเผ็ดพอดีนะครับแล้วก็เปรี้ยวพอดีเค็มก็เติมพอดีแล้วก็ใส่นี่ครับ สะระแหน่เป็นใบเลยครับ นะครับ เขาเลย จานนี้เท่าไหร่ นี่ครับ ทำง่ายๆครับแต่ว่าอร่อยสะใจครับ ลุงเด่นชิมให้ดูนะครับ ขนาดผมเป็นคนทำเองผมยังน้ำลายแตกเลยครับนะ กินเป็นกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ยิ่งใช่เลยนะครับ เนื้อนี่เป็นเนื้อ ตรงไหนไม่รู้แต่ว่านิ่มที่ผมชิมดูนิ่มตอนผมย่างชิมนะครับนี่ครับชิมดูครับ ชิมดูหน่อย น้ำลายไหล หิวข้าวอยู่แต่ว่ามันอร่อยจริงครับเนี่ยมันจะ ฉ่ำซอสนะครับข้าวคั่ว แต่ว่ากล้องผม เนี่ยครับ ฉ่ำจริงๆชิมดูครับ สะระแหน่นะ กระหล่ำครับ ใช้ได้เลยครับ นี่ครับ น้ำตกเนื้อครับ เนื้อนี่มันจะหอมครับ เนื้อนี่มีความหอมของตัวมันเอง มันจะหอมกว่าหมู แต่ท่านที่ไม่ทานเนื้อก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาไปทำกับหมูก็ได้ครับ อร่อยครับ เดี๋ยวตักให้ดูครับ ครับ อร่อยจริงครับ คุณตัก เนื้อน้ำตกนะครับ เป็นกับข้าวก็ได้ เป็นกับแกล้มก็ยิ่งใช่นะครับเนี่ยครับ ครับ ก็ทำง่ายๆครับ ตามสูตรของทางอีสานครับ แต่มันอร่อยจริงครับ ชิมดูที อร่อยจริง หอมพริก ข้าวคั่ว มะนาว เจอกันน้ำปลาครับ มันใช่หมดนะ ลุงเด่นนะหิวครับ ใส่อีกทีนึง ไม่เหนียว ผมต้องกินกับผักมา อร่อย อร่อยอยู่ ลองไปทำดูครับ ถ้าใครไม่ชอบไม่กินเนื้อก็เอาหมูทำได้ครับ อร่อย ถ้าว่าเนื้อมันจะอร่อยกว่า เพราะมันหอม แต่คนไม่กินเนื้อก็คืออาจจะเหม็น แต่ว่าคนกินเนื้อ ไปเลยครับ ข้าวหมดกระติบแน่นอน เดี๋ยวกินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ ใครได้ชิมนี่ก็นะครับ หอมแดงนี่เป็นหลักครับ หอมแดงนี่จะอร่อยกว่าหอมแขกจีนนะครับ อร่อยจริง อร่อยจริง ลองทำดูนะครับ โอเคนะครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ อร่อยจริง เนื้อนี่มันใช้ได้เลย ใช้ได้เลย ชิมดู อร่อยครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ จุ๊บ ใช่เลยครับ